สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเป็นเห็นความจริงนะครับออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที คู่ขนานกันทาง Facebook Live ที่ Live NBT ทู HD นะครับอยู่กับผมจิรัฐวัฒน์ศิริบุตรทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้คุณผู้ชมครับรายการคิดเป็นเห็นความจริงนะครับเราจะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้รับรู้ถึงเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารข่าวจริงข่าวปลอมคุณผู้ชมสามารถที่จะรู้เท่าทันสื่อเพื่อร่วมกันสร้างสังคมโซเชียลให้สร้างสรรค์และปลอดภัยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยเราอยากจะนำเสนอเรื่องราวที่อยากจะพูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับเรื่องของความเท่าเทียมความเหลื่อมล้ำแท้จริงคืออะไรแต่เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับต้องพูดคุยกับท่านนี้ครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ผมได้ยินบ่อยมากเลยนะครับเรื่องของคำว่าความเหลื่อมล้ำความเท่าเทียมฮะแท้จริงมันเป็นยังไงฮะ
คือเขาไปมองความแตกต่างของคนแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือความเหลื่อมละเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆนานา
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนเราที่มันไม่เท่ากันเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ทัดเทียม
อ๋อครับ ครับ ครับ
ด้วยกฎหมายหรือด้วยแนวทางการบริหารประเทศ แต่มันไม่ทัดเทียมด้วยพื้นฐานของคนและความสามารถของคน กฎหมายคุ้มครองทุกคนเสมอภาคกัน
อ่าใช่ครับ
นะ ยากดีมีจนเราอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
ผิดคือผิดถูกคือถูกว่าไปตามกฎหมายครับ
ถูกต้อง ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาที่ให้โอกาสในเรื่องต่างๆเราก็ให้โอกาสเท่ากันเพียงแต่
อืม
ในการให้โอกาสนั้นเนี่ย เราจะให้โอกาสโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ได้ ถ้าสำหรับเพื่อคนจน
ครับ
มันก็จะมีเงื่อนไขตรงที่ว่าถ้าเราเลยขีดความจนนั้นเราทำไม่ได้
อ่ามันจะมีตัวเลข
อ่าอย่างก๊อปปี้เนี่ยพี่เชื่อว่าก๊อปปี้ไปซื้อบ้านเอื้ออาทรไม่ได้
อยู่ ผมเคยยื่นลองยื่นดู
ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า คือการที่เราจะได้
ครับ
ทุนสงเคราะห์ไม่ใช่ทุนเรียนดีนะ
อ่า
เขาก็มีเงื่อนไขว่ารายได้ของที่บ้านต้องเป็นเท่าไหร่
ใช่ครับ
ถ้าเราจะไปซื้อบ้านซึ่งเป็นบ้านที่รัฐบาลจัดสรรให้
อืม
มีราคาพิเศษให้
ครับ
เขาก็มีเงื่อนไข
ใช่ครับ
ตรงนี้มันไม่ได้แปลว่าไม่ทัดเทียมนะ
รัฐบาลเนี่ยได้แก้ไขเรื่องของความเหลื่อมล้ำมีเรื่องอะไรบ้างฮะ
อันแรกเลยก็คือเรื่องการศึกษา
อ่าสำคัญมากครับเรื่องนี้
นะครับ รัฐบาลก็ส่งเสริมเรื่องของการศึกษา
ครับ
มีการให้เรียนฟรีถึงสิบสองปี
อืม
แล้วก็มีความพยายามในการที่จะให้มีการเรียนนอกห้องเรียน
ครับ
ส่งเสริมการเรียนตลอดชีวิตต่างๆนานาเรื่องที่สองนะคะ
อืม ครับ
คือเรื่องสาธารณสุข
อ๋อเรื่องนี้สำคัญฮะในช่วงนี้
นะครับ คือการที่รัฐบาลเนี่ย ให้คนสามารถใช้บัตรทองได้ ทุกโรงพยาบาล
ใช่ อันนี้ อันนี้ถูกต้องเลยฮะ
นะครับ
เห็นด้วยครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันช่วงโควิดเนี่ย เราก็มีเรื่องที่ว่าถ้าเกิดป่วยฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเข้าโรงพยาบาลที่ตัวเองลงทะเบียนเอาไว้เรื่องโควิดเราฉีดวัคซีนให้กับคนทุกชั้นทุกระดับต่อไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ครับ
เน็ตประชารัฐ
เน็ตประชารัฐ
ก็คือตอนนี้เนี่ยนะเราเอ่อเข้าสู่ยุคดิจิทัล
ครับ
นะครับการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
รัฐบาลก็เป็นห่วงเป็นใยว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านแดนไกลต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะคะอาจจะทำให้
ครับ
ไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้
อืม
จึงทำเน็ต ประชารัฐที่ทำให้มีอินเทอร์เน็ตครอบคลุมอย่างกว้างขวาง ไปในพื้นที่ชนบทอีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนว่ารัฐบาลพยายามสร้างความทัดเทียมก็คือการพัฒนาระบบโลจิสติก
โอ้ยอันนี้เห็นภาพชัดเลยฮะ
รถราง ล้อรางเรือเนี่ยนะคะมันก็ทำให้คนในท้องถิ่นต่างๆเนี่ย
ครับ
สามารถสัญจรไปมาได้สะดวกสบายทั้งในแง่ชีวิตส่วนตัวเรื่องการท่องเที่ยวตลอดจนกระทั่งการทำมาค้าขาย
อืม ใช่